ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆที่ ติดตามผมนะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าสู่กันฟังต่อ ตอนนี้สวนผมก็ครบ 1ปี10เดือนแล้ว ก็ตอนนี้ผมก็ยังอยู่กรุงเทพนะฮะ เพราะว่าไม่ได้ขึ้นไปเนื่องจาก ยังอยู่ระหว่าง โควิดที่ห้ามการเดินทางข้ามจังหวัดนะครับ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวผมมาเล่าถึงเรื่องสวนผมต่อดีกว่า โอเคครับ ที่เห็นรูปเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็คือเป็นช่วงของเดือนเมษาเข้าเดือนพฤษภา ต้นไม้เนี่ยดูเขียวหน่อย เพราะว่า เป็นช่วงที่หลังจากสงกรานต์นะครับ แต่ก่อนสงกรานต์ก็ ต้นไม้ก็ยังดูเขียวแต่หญ้าจะดูเหลืองแห้งแล้งมาก ดูอย่างรูปนี้จะเห็นอันนี้คือช่วงที่ถ่ายก่อน ฝนจะมาตอนสงกรานต์นิดๆหน่อยๆนะครับ ซึ่งหญ้าจะแห้งแล้งมาก คือแทบจะดูแล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าต้นไม้มันจะงามได้ขนาดนี้นะครับ และนี่ก็รูปนี้ที่ถ่ายหลังจากฝนตกมาได้สัก 2-3 อาทิตย์นะฮะ ต้นไม้ดูเขียวแตกใบอ่อนเยอะมาก แล้วไม่นึกเลยครับ ในช่วงเวลา เดือนเมษาเนี่ย มีนาเมษาเนี่ยต้นไม้ผมจะโตขึ้นขนาดนี้ แล้วก็ตอนนี้นะครับ มันก็ใกล้เวลาที่ รัฐบาลแจกต้นไม้หรือกรมป่าไม้แจกต้นไม้ผมก็เลยอยากจะชวนเพื่อนทุกคนนะฮะ ไปขอต้นไม้ต้นกล้าได้นะครับ แล้วมาปลูกกัน คือผมก็อยากจะบอกแค่ว่า มันใช้เวลาไม่นานนะครับ ในการดูแลต้นไม้แล้วก็ มันแค่ประมาณแค่2ปีแรกเนี่ย ผมว่าที่จะเหนื่อยหน่อย แต่ว่าหลังจากนั้นก็คงดูแล้วว่าไม่น่าจะ เหนื่อยมาก แล้วก็ต้นไม้มันก็จะเป็นผลประโยชน์ระยะยาวที่เราจะได้นะครับ เราสามารถมาขุดบอนขาย ตัดต้นขาย และแต่ไม้ชนิดต่างๆที่เราปลูก ก็ลองดูศึกษาดูนะครับ อย่าง ผมเนี่ยตอนนี้ก็ เริ่มมาปลูกไม้ ผักหวานป่า เพราะว่าต้องการจะเก็บผักหวานป่าขายในอีกประมาณสัก3ปีข้างหน้า เพราะว่าในบริเวณ พื้นที่สวนผมเนี่ยมันเป็น บริเวณที่มีผักหวานป่าเยอะโดยธรรมชาติอยู่แล้ว ผมก็เลยเอามาลงนะฮะ วิธีที่ผมลงเนี่ยผมก็ใช้เมล็ดปลูกนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันจะเป็นวิธีง่ายและถูกประหยัดต้นทุนผมที่สุดนะครับ คือผมก็เอาเม็ดวางไว้3ตำแหน่งอย่างที่เห็นในรูปตอนแรกเนี่ยนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันขึ้นโดยธรรมชาติเราจะขึ้นได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้แหละ ก็ปล่อยเขา และตอนนี้ผมก็เริ่มเอาต้นมะม่วงหิมพานต์มาเพาะ แล้วกะว่าจะลองไปปลูกในสวนผมดูนะครับ ก็เพาะอยู่ที่กรุงเทพตอนนี้ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะขึ้นไหมที่สวนเชียงใหม่ ก็เดี๋ยวถ้าผมมีโอกาส ได้ขึ้นเชียงใหม่ ผมก็จะเอาต้นกล้าที่ผมเพาะไว้เนี่ยประมาณสัก10กว่าต้นเนี่ย จะลองเอาขึ้นไปดูว่าจะใช้ได้ไม่ได้นะฮะ แล้วก็ตอนนี้ที่ผมก็เพลินได้เม็ดต้นตะเคียนมานะครับก็ มีเวลาว่างก็เลยเริ่มเพาะมันนะครับ ก็หวังว่าจะเอาไปปลูกที่สวน เชียงใหม่เวลาผมได้โอกาสขึ้นไป ก็ผมก็ใช้วิธีเอาเมล็ดพันธุ์มาที่ได้มาเนี่ยประมาณ สัก กิโลกว่า2กิโลเนี่ยแช่น้ำแล้วก็ แช่น้ำอยู่ประมาณ2หรือ3วันเนี่ยครับประมาณนั้นแล้วจนเห็นเริ่มมีรากแทงบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็เอาออกมาแล้ว มาเพาะ แล้วก็ถ้ามันขึ้นโตยังไงผมก็จะลงถุงหรือลงอะไรอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาขึ้นไปเชียงใหม่ไปปลูกนะครับก็ ผมก็ฝากเพื่อนๆแค่นี้แหละครับเดี๋ยวผมอาจจะทำคลิปวิธีเพาะ เม็ดต้นตะเคียนนะครับ ก็ขอจบแค่นี้ก่อนสำหรับเดือนเมษาซึ่งส่วนผมก็ครบ1ปี10เดือนแล้ว ขอบคุณมากครับ